Asta Plus วิตามินหน้าเด็กช่วยทำให้ผิวเด็กนะคะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้ฟังเลย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ถึงระดับ ดี เอ็น เอ เชียวนะ ปรับสมดุล และกระตุ้นการฟื้นฟูกระบวนการทำงานของร่างกายเรานะคะ เสริมสร้างระบบภูมิภูมิคุ้มกัน และป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง เพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือด คงความยืดหยุ่นของผิว ลดเลือนริ้วรอย เผยผิวหน้าเรียบเนียนกระชับเต่งตึงเลยนะคะ เหมือนเราฉีดโบท็อกซ์เลยนะคะ Asta Plus หนึ่งเม็ดนะคะ ดีกว่าวิตามินซี หกพัน เท่าเชียวนะ และที่สำคัญนะคะ Asta Plus หนึ่งเม็ด ดีกว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น แปดร้อย เท่าเลย ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่กินไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า Asta Plus นะคะ ช่วยทำให้ผิวเรานะคะ อ่อนกว่าวัยด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราไม่เป็นโรคมะเร็งด้วยนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพกระเพาะอาหาร เห็นไหมว่าสรรพคุณเพียบเลยนะคะ อ่า ไม่ได้โม้นะคะ ไม่เชื่อลองซื้อมากินได้เลยนะคะ รับรองชอบกันทุกคน